สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ บี ดี ไอ เปิดหลักสูตร LEAD รุ่นที่ สอง ขับเคลื่อนผู้นำยุคใหม่ด้วย Big Data และ เอ ไอ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานกล่าวเปิดการอบรมหลักสูตร LEAD Big Data and เอ ไอ for Sustainable Fortune รุ่นที่ สอง ที่จัดขึ้นโดยสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่องค์การมหาชนหรือ บี ดี ไอ พร้อมทั้งให้เกียรติเป็นวิทยากรรับเชิญของหลักสูตรถ่ายทอดวิสัยทัศน์ผ่านหัวข้อ Government Policy and Thailand Digital Competitive Edge แลกเปลี่ยนประสบการณ์เชิงนโยบายเพื่อการพัฒนาดิจิทัลอย่างยั่งยืนในบริบทประเทศไทย โดยหลังจากประสบความสำเร็จในการพัฒนาผู้นำรุ่นแรก มุ่งหวังเสริมสร้างศักยภาพผู้นำระดับสูงในภาครัฐเอกชนและภาคการศึกษา ให้สามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านยุคดิจิทัลได้อย่างยั่งยืน รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธีรณี อาจารลากุล ผู้อำนวยการสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ บี ดี ไอ ได้กล่าวว่า หลักสูตรนี้ได้รับการออกแบบอย่างเป็นระบบครอบคลุมทั้งองค์ความรู้ด้าน Big Data เอ ไอ และกลยุทธ์การเปลี่ยนผ่าน พร้อมกิจกรรมการถอดบทเรียนจากองค์กรชั้นนำระดับโลกที่มีความก้าวหน้าด้านดิจิทัลและความยั่งยืน อาทิ Tencent Huawei บี วาย ดี True Digital Park เป็นต้น โดยมีเป้าหมายเพื่อเปิดมุมมองของผู้นำไทยในการออกแบบนโยบายและกลยุทธ์ที่เชื่อมโยงข้อมูลเทคโนโลยีและเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน หลักสูตร LEAD รุ่นที่ สอง นี้ได้ปรับเนื้อหาเข้มข้นยิ่งขึ้นครอบคลุมการใช้ Big Data และ เอ ไอ อย่างรอบด้าน ไม่เพียงแค่การวิเคราะห์ข้อมูลหรือปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางธุรกิจเท่านั้น แต่ยังเน้นการปรับกระบวนการทำงาน การสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ตลาด และแนวทางในการจัดการทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด ประสานเข้ากับเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้นำองค์กรได้รับทักษะและแนวทางในการใช้ Big Data และ เอ ไอ ในการยกระดับการตัดสินใจและเพิ่มประสิทธิภาพทางธุรกิจ นอกจากเนื้อหาวิชาการที่เข้มข้น หลักสูตรยังออกแบบกิจกรรมพิเศษเพื่อส่งเสริมทักษะ Soft Skill และการสร้างเครือข่ายระหว่างผู้นำรุ่นใหม่ ผ่านเวิร์กช็อปและกิจกรรมกลุ่ม เช่น Team Engagement Roundtable Discussion ตลอดระยะเวลาอบรมกว่า สาม เดือน ผสานองค์ความรู้จากภาคทฤษฎีสู่การลงมือคิดวิเคราะห์ และออกแบบแนวทางพัฒนาองค์กร ด้วยมุมมองแห่งข้อมูลและความยั่งยืน
สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีท่านปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งท่านก็จะให้วิสัยทัศน์ว่าประเทศเรากำลังพุ่งเป้ามาในเรื่องของ Data เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Sustainability อย่างไรนะคะดิฉันน่ะก็คงจะเข้ามาพูดต่อแล้วก็ให้ให้ภาพรวมว่า เอ ไอ มันแบ่งเทคโนโลยียังไง อะไรที่เราต้องต้องเข้าใจมันพื้นฐานก่อน แล้วตลอดคอร์สนี้ก็จะมีหลาย ๆ คนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ การทำ Digital Transform การใช้ เอ ไอ การทำความเข้าใจในเชิงของ Sustainability การคิด Design Workshop ว่าเอ๊ะเราจะ คิดโปรเจกต์ใหม่ ๆ โครงการใหม่ ๆ ที่เหมาะสมเข้ากับบริบทขององค์กรเราได้อย่างไรค่ะ เราเป็นสถาบันที่ชื่อว่าสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่นะคะ หลัก ๆ เป้าของเราก็คือทำให้ประเทศนี้ใช้ประโยชน์ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ในทุกภาคส่วนให้มากขึ้น เราก็ต้องยอมรับว่าเวลาที่เราใช้คำว่าใช้ประโยชน์ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ความหมายของมันก็คือการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และก็ เอ ไอ สร้างความเข้าใจพื้นฐานให้คนเข้าใจ เอ ไอ เหตุผลที่เราขึ้นมาแล้วก็จัดหลักสูตรที่ชื่อว่า LEAD นี้ขึ้นมาสำหรับปีนี้ก็คืออย่างหนึ่งก็คือการให้ความรู้กับผู้บริหารระดับสูงว่าปัญญาประดิษฐ์มันคืออะไร ข้อจำกัดของมันคืออะไร สิ่งที่มันทำได้ แล้วเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงทุกวันเนี่ยเราต้องจัดการองค์กรเราให้มัน agile พอที่จะรองรับเทคโนโลยีนี้อย่างไร มันก็เป็นเป้าหมายที่ทำให้ผู้บริหารทางภาคเอกชนและภาครัฐเมื่อเข้าใจเรื่องนี้ก็น่าจะดำเนินส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นหลักสูตรไม่ยาวที่สร้างความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยี ก็อาจจะเข้มข้นนิดนึงในเชิงของ เอ ไอ ค่ะ
สำหรับผู้บริหารที่ต้องการก้าวสู่ผู้นำองค์กรแห่งอนาคตที่พร้อมใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีเพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกอย่างยั่งยืน บี ดี ไอ จึงขอเชิญชวนร่วมสมัครเข้าอบรมในหลักสูตร LEAD รุ่นที่ สาม ซึ่งจะจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเปิดรับผู้บริหารระดับสูงจากทุกภาคส่วนที่ต้องการพัฒนาทักษะเชิงลึก เสริมสร้างวิสัยทัศน์และสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งกับผู้นำระดับประเทศโดยสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ บี ดี ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เอ็กซ์คลูซีฟคอร์ส หรือที่ Facebook Big Data Institute หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ แปด ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ต่อ เก้า ห้า ห้า สอง หรือ เก้า ห้า เจ็ด เก้า ค่ะ